ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่สามหนึ่ง ป้องกัน เร็วเข้าเร็วลูกเรือตะโกนรีบชักธงขึ้นให้ต้าโจเห็นว่าพวกเราคือเรือของต้าโจเร็วเข้า ฟ้านวีการและหลู่เฟิ่งหลางหันกลับมามองทันทีที่ได้ยินเสียง เจ้ากลับไปด้านในก่อนข้าจะออกไปดูเองฟ้านวีการกล่าวพลางดันร่างของหลู่เฟิ่งหลางเข้าไปด้านในเขากำชับหลู่เฟิ่งหลางอีกรอบจากนั้นวิ่งออกไปจับราวของเรือที่กำลังโคลงเคลงอยู่ด้านนอกทันที เรือลำใหญ่ราวกับภูเขาขนาดมือหมาซึ่งมีธงสัญลักษณ์ของต้าโจโบกสะบัดกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขาท่ามกลางแสงอาทิตย์สีแดงเพลิง ลูกเรือที่เดิมทีกำลังหวาดกลัวน้ำตาไหลออกมาพลางตะโกนร้องด้วยความตื่นเต้นทันทีที่เห็นเรือของต้าโจกำลังมุ่งหน้ามาจากความมืดด้านหน้า ใบหน้าของฟ้านี้การโดนลมพัดจนรู้สึกแสบไปหมดเขาเบิกตาโพลงมองเรือของพวกเดียวกันที่กำลังแล่นมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ เรือของต้าโจรู้ได้อย่างไรว่าพวกเรากำลังตกอยู่ในอันตรายหลู่เฟิ่งหลางเดินออกมาเกาะขอบเรืออยู่ข้างฟ้านวีการอย่างไม่เชื่อคำสั่งของชายหนุ่ม เจ้าออกมาได้อย่างไรกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้ฟ้านวีการดึงแขนของหลู่เฟิ่งหลางให้กลับไปด้านใน รีบเปลี่ยนทิศทางใบเรือ รีบมุ่งหน้าไปยังเรือของต้าโจเดี๋ยวนี้ผู้คุมเรือซึ่งยืนอยู่บนที่สูงตะโกนขึ้นเสียงดัง ไม่นานลูกเรือราวสิบคนจึงช่วยกันชักใบเรือให้หันไปตามทิศทางลมที่แล่นไปยังเรือของต้าโจราวกับเด็กน้อยที่กำลังวิ่งเข้าสู่อ้อมกอดของผู้เป็นมารดา หานเฉิงอ๋องในชุดนักรบได้รับรายงานจึงรีบวิ่งออกมาจากตัวเรือทันทีเขาสั่งให้ทหารทุกคนเตรียมพร้อมรบจากนั้นแล่นเรือไปทางเรือของแคว้นตงอีทันที เฉิงหยวนจื้อที่อาเจียนออกมาจนแทบทรงตัวไม่อยู่ได้ยินว่าทหารเรือของแคว้นตงอีมุ่งหน้ามาทางต้าโจด้วยความไม่เป็นมิตรจึงฝืนหยัดกายขึ้นเพื่อออกไปดูสถานการณ์ด้านนอกทว่าเรือกลับเร่งความเร็วขึ้นจนเขาทรงตัวไม่อยู่และทรุดลงบนเตียงอีกครั้ง ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพทหารเรือคนหนึ่งรีบเข้าไปประคองร่างของเฉิงหยวนจื้อ เฉิงหยวนจื้อข่มความทรมานในตอนนี้เอาไว้เขาก้มหน้าจับหน้าอกของตัวเองแน่นพลางกล่าวขึ้นช้าๆออกไปดูกัน ท่านแม่ทัพหมอทหารบอกว่าอาการของท่านในตอนนี้ควรนอนพักผ่อนอยู่แต่บนเตียงนะขอรับทหารเรือเกลี้ยกล่อม อย่ามัวไร้สาข้ายังแข็งแรงอยู่ สีหน้าของเฉิงหยวนจื้อซีดเผือดทว่าความดุดันไม่ลดลงแม้แต่น้อย ข้าคือทหารของต้าโจคือกองทัพของต้าโจหากศัตรูบุกมาหากข้ายังมีลมหายใจอยู่ก็ไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ในนี้เหมือนคนขี้ขลาดได้ เฉิงหยวนจื้อขบกรามเดินโซเซออกไปด้านนอก หานเฉิงอ๋องกำขอบเรือด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างกำดาบแน่นเขามองไปทางเรือของตงอีที่กำลังแล่นมาทางพวกเขานิ่งจากนั้นออกคำสั่งเสียงดังมุ่งหน้าเต็มกำลังช่วยเรือของต้าโจออกมาให้ได้ จากนั้นมุ่งหน้ากลับฝั่งทันที พะยะค่ะทหารเรือรีบวิ่งไปถ่ายทอดคำสั่งที่ท้ายเรือทันที หานเฉิงอ๋องประมวลผลในสมองอย่างรวดเร็วหน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อให้คนย้อนไปขอกำลังเสริมจากแม่ทัพหวง พะยะค่ะ หานเฉิงอ๋องเฉิงหยวนจื้อเอ่ยเรียกหานเฉิงอ๋องจากนั้นมองไปทางทะเลเรือของแคว้นตงอีมีจำนวนมากกว่าเรือที่พวกเขาแล่นออกมาคุ้มกันชาวประมงของต้าโจวหลายเท่านัก เฉิงหยวนจื้อที่อาเจนติดต่อกันมาหลายวันเดินตัวตรงราวกับมีคนช่วยดัดหลังให้เข้าไปหาหานเฉิงอ๋องอย่างรวดเร็วเขาเห็นเรือที่มีธงสัญลักษณ์ของต้าโจวกำลังแล่นมาทางพวกเขานั่นคือทูตของต้าโจวคือพวกของใต้เท้าหลิว หานเฉิงอ๋องเหลือบมองเฉิงหยวนจื้อแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้น คุ้มกันแม่ทัพเฉิงกับชาวประมงเหล่านั้นกลับไปก่อน หานเฉิงอ๋องหมายความว่าอย่างไรท่านดูถูกข้าอย่างนั้นหรือไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบใดกองทัพไปก็จะไม่มีวันหนีทัพเด็ดขาดเฉิงหยวนจื้อกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่น หานเฉิงอ๋องเห็นท่าทีหนักแน่นของเฉิงหยวนจื้อจึงไม่อยากเสียเวลาเถียงกับเขาอีกหานเฉิงอ๋องพยักหน้าพลางตบบ่าของเฉิงหยวนจื้อเบาๆอาจไม่เกิดสงครามก็ได้ ไม่นานเรือของทหารเรือของต้าโจวจึงแหวงแหวกทางให้เรือของขุนนางต้าโจวแล่นเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองของทหารเรือ ฟ้านวีการและหลู่เฟิ่งหลังหยินมืนเหมืองใหม่ที่แล่นผ่านเรือพวกเขาไปคุ้มกันพวกเขาอยู่ทางด้านหน้าอยู่ตรงหัวเรือ หากก่อนหน้านี้ฟ่านวีการไม่เข้าใจความสำคัญที่แท้จริงของทหารยอดฝีมือของแคว้นหากเขาเคยคิดเพียงว่าทหารมีหน้าที่ปกป้องแคว้นและชาวบ้านของแคว้นทว่าวันนี้เมื่อได้รับการปกป้องจากทหารเรือของต้าโจเมื่อได้เข้ามาอยู่ในความคุ้มครองของทหารเรือมากมายของต้าโจฟ่านวีการจึงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเหตุใดชาวบ้านแถบชายแดนจึงนับถือกองทัพไปประหนึ่งพวกเขาคือเทพเจ้าผู้คุ้มครองเหตุใดชาวบ้านเหล่านั้นจึงเห็นแม่ทัพกองทัพไปเป็นดั่งเทพแห่งสงคราม นั่นเป็นเพราะกองทัพไปและแม่ทัพไปใช้เลือดเนื้อของตัวเองปกป้องคุ้มครองชาวบ้านใช้ร่างของตัวเองเปิดทางรอดให้แก่พวกเขา สงครามกำลังจะเกิดขึ้นชาวบ้านทุกคนต่างอพยพหนีมีเพียงทหารของแคว้นเท่านั้นที่มุ่งหน้าไปยังทิศตรงข้ามกับพวกเขาปกป้องพวกเขาไว้ทางด้านหลังพวกเขาเห็นหานเฉิงอ๋องที่พวกเขาเคยเยาะเย้ยดูถูกยืนอยู่หน้าหัวเรือบนเรือด้านหน้าของพวกเขาด้วยสีหน้าเยือกเย็นแน่วแน่พวกเขาเห็นแม่ทัพเฉิงหยวนจื้นจื้นผูกหากลากยืนตัวตรงมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสกลับมาอีกหรือไม่ พวกเขาได้รับความคุ้มครองจากกองทัพที่แข็งแกร่งของแคว้นในช่วงเวลาเป็นเวลาตายของชีวิตฟ้านี้การถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกทว่าขณะเดียวกันก็รีบหันไปโค้งกายคำนับทหารเรือทุกคนที่อยู่บนเรือด้วยความรู้สึกขอบคุณหลู่เฟิ่งหลางรู้สึกตื้นตันใจและปวดใจเช่นเดียวกันสตรีตระกูลสูงศักดิ์ที่เติบโตขึ้นในเมืองหลวงอย่างนางพบเจอกลอุบายและแผนการเจ้าเล่ห์มากทว่านางไม่เคยถูกกดดันจากทหารของแคว้นศัตรูเช่นนี้เมื่อก่อนขณะที่นางกำลังตกอยู่ในอันตรายนางได้รับความคุ้มครองจากทหารเรือของแคว้นตัวเอง ไม่มีผู้ใดเข้าใจความรู้สึกของพวกนางได้มากกว่าคนที่เผชิญชะตากรรมเดียวกันอีกแล้ว เรือของต้าโจวแล่นไปทางเรือของแคว้นตงอีด้วยความรวดเร็ว แม่ทัพทหารเรือตู้อวีหลางของแคว้นตีที่องค์ชายสองไว้ใจมากที่สุดนำทัพทหารเรือไล่ตามเรือของต้าโจวมาด้วยตัวเอง เดิมทีองค์ชายสองจะนำทัพมาด้วยตัวเองทว่าบัดนี้จักรพรรดิตงอีสิ้นพระชนม์แล้วองค์ชายสองต้องอยู่เตรียมตัวขึ้นครองราชย์ที่แคว้นตงอี ดังนั้นองค์ชายสองจึงมอบหมายภารกิจไล่ล่าตัวองค์ชายเจ็ดให้แก่ตู้อวีหลางให้ตู้อวีหลางนำทัพทหารเรือทั้งห้ำของแคว้นตีออกไปไล่สังหารองค์ชายเจ็ดให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตามห้ามปล่อยให้องค์ชายเจ็ดหนีไปถึงแคว้นต้าโจวได้เด็ดขาด ก่อนที่ตู้อวีหลางจะออกเดินทางองค์ชายสองเรียกเขาไปพบตามลำพังกำชับว่าหากต้าโจวไม่ยอมคืนตัวองค์ชายเจ็ดให้ตงอีให้เขาทำสงครามกับต้าโจวได้ทันที ความจริงตู้อวีหลางอดทนมานานแล้วเขาคิดมาโดยตลอดว่าจักรพรรดิตงอีเป็นคนขี้ขลาดแม้แคว้นตงอีจะเป็นเพียงแคว้นเล็กทว่าพื้นที่ทั้งสี่ทิศของพวกเขาล้วนติดทะเลดังนั้นทหารเรือของแคว้นตงอีจึงแข็งแกร่งมาก แม้พวกเขาไม่ได้ทำสงครามกับต้าเหลียงมาหลายปีแล้ว ทว่าหากเทียบกับแคว้นต้าเหลียงที่ต้องป้องกันแคว้นต้าเยี่ยนและต้าโจวอยู่ตลอดเวลาทหารเรือของแคว้นตงอีจึงมีเวลาฝึกรบมากกว่าแคว้นต้าเหลียงมาก ที่สำคัญตอนนี้ต้าโจวกำลังใช้ทหารเรือของแคว้นต้าเหลียงอยู่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสี่สามสอง อธิบาย ผู้ใดสามารถรับประกันได้ว่าพวกนั้นจะร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับต้าโจวจะยอมรับใช้ต้าโจวอย่างแท้จริง ต่อให้ทหารเรือของต้าเหลียงเหล่านั้นจะเต็มใจรับใช้ต้าโจวจริงๆทว่าพวกนั้นจะสู้ทหารเรือตงอีอย่างพวกเขาได้หรือ องค์ชายสองเคยพาตู้อวีหลางไปสนทนาร่วมกับจักรพรรดิเทียนเฟิ่งมาก่อนองค์ชายสองและตู้อวีหลางล้วนเห็นด้วยกับแนวคิดยุติสงครามด้วยสงครามของจักรพรรดิเทียนเฟิ่งมาก หากพวกเขาสามารถกำจัดทหารเรือของต้าเหลียงจนหมดสิ้นในครั้งนี้และบุกไปยังแผ่นดินของต้าโจวด้วยแคว้นตงอีของพวกเขาต้องแข็งแกร่งกว่าต้าโจวอย่างแน่นอนที่สำคัญต้าเยี่ยนรับปากพวกเขาแล้วว่าหากแคว้นตงอีทำสงครามกับต้าโจวขึ้นมาจริงๆ ต้าเยี่ยนจะช่วยสนับสนุนอาวุธและเสบียงอาหารให้ตงอี เมื่อตู้อวีหลางเห็นเรือของผู้ต้าโจวเข้าไปอยู่ในการอารักขาของทหารเรือต้าโจวแล้วเขาจึงยกมือสั่งให้ลูกเรือลดความเร็วเรือลง หานเฉิงอ๋องสั่งให้ลูกเรือลดความเร็วเรือลงเช่นเดียวกัน ไม่นานเรือของต้าโจวและตงอีจึงเผชิญหน้ากันอยู่กลางทะเล แสงของดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นสู่ขอบฟ้าท่ามกลางเรือใหญ่สองลำที่จอดอยู่กลางทะเลแสงของดวงอาทิตย์ส่องกระทบเรือทั้งสองลำจนเปล่งประกายเป็นสีทอง หานเฉิงอ๋องเฉิงหยวนจื้อและตู้อวีหลางยืนอยู่ด้านหน้าสุดของเรือใหญ่ทั้งสองลำ รองแม่ทัพข้างกายตู้อวีหลางกล่าวขึ้น ไปบอกต้าโจวว่าให้ส่งตัวองค์ชายเจ็ดคืนให้พวกเรา ครั้งนี้พวกเราไม่ได้มาเพื่อทำสงคราม พวกเรามาเพื่อนำตัวองค์ชายเจ็ดกลับไปเท่านั้น หากต้าโจวไม่ยอมส่งตัวองค์ชายเจ็ดคืนให้พวกเราก็แสดงว่าต้องการเป็นศัตรูกับพวกเรา ไม่นานทหารถ่ายทอดคำสั่งจึงนั่งเรือเล็กไปถ่ายทอดคำสั่งที่เรือของต้าโจว เมื่อหานเฉิงอ๋องฟังจบแม้เขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ทว่าเขารู้ดีว่าหลิวหรูซื่อไม่ใช่คนโง่หากหลิวหรูซื่อพาองค์ชายเจ็ดกลับมาจริงๆ ก็แสดงว่าเขามีเหตุผลที่ต้องทำเช่นนั้น ถุยองค์ชายเจ็ดของพวกเจ้าหายตัวไปเองแท้ๆทว่าพวกเจ้ากลับโทษว่าเป็นความผิดของต้าโจวอย่างนั้นหรือการใส่ร้ายคนไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆเช่นนั้นข้าก็สามารถกล่าวได้ว่าพวกเจ้าขโมยเมียของข้าไปให้พวกเจ้ารีบคืนตัวเมียของข้ามานะสิ หานเฉิงอ๋องคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้น ให้แคว้นตงอีรอสักครู่ข้าจะส่งคนไปถามทูตของต้าโจวก่อน พะยะค่ะ ไม่นานเรือเล็กของทหารเรือต้าโจวจึงแล่นไปสอบถามเรื่องราวที่เรือขุนนางของต้าโจว ฟ้านวีการตะลึง องค์ชายเจ็ดอันใด นั่นเป็นแค่ข้ออ้างที่แคว้นตงอีใช้เพื่อไล่ตามจับพวกเราเท่านั้น ขุนนางต้าโจวคนหนึ่งกล่าวขึ้นด้วยความโมโห แคว้นตงอีช่างบังอาจจริงๆเป็นเพียงแคว้นเล็กยังกล้าคิดต่อกรกับต้าโจวของพวกเราอีกหลู่เฟิ่งหลางก้มหน้าลงอย่างใช้ความคิดไม่นานจึงฉุกคิดสิ่งใดขึ้นมาได้ นางเงยหน้าขึ้นด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด พวกเราคงโดนฮองเฮาของตงอีหลอกใช้แล้ว ว่าอย่างใดนะ ฟ้านวีการได้ยินคำของหลู่เฟิ่งหลางทว่า เขายังประมวลผลตามไม่ทัน หลู่เฟิ่งหลางคิดทบทวนเรื่องการกบฏขององค์ชายสองอีกครั้งอย่างรวดเร็ว นางพอจะเดาได้แล้วว่าฮองเฮาของตงอีเตรียมแผนสำรองไว้อีกทางฮองเฮาอยากให้โอรสของตัวเองได้ขึ้นครองราชย์ทว่าอีกใจก็กลัวองค์ชายสองจะจับได้ดังนั้นนางจึงเตรียมแผนการไว้สองแผนหลังจากฟังคำแนะนำจากหลู่เฟิ่งหลางฮองเฮาจะเตรียมช่วยให้องค์ชายเจ็ดได้ขึ้นครองบัลลังก์ทว่าขณะเดียวกันก็จะส่งองค์ชายเจ็ดออกไปลี้ภัยไปจากแคว้นตงอีด้วยเพื่อความไม่ประมาทเช่นกันมิเช่นนั้นหากแผนการของนางล้มเหลวองค์ชายสองต้องเอาชีวิตองค์ชายเจ็ดแน่ หากฮองเฮาทำสำเร็จนางค่อยรับองค์ชายเจ็ดกลับมาสืบทอดบัลลังก์ หากนางล้มเหลวนางจะให้โอรสของนางหนีเอาตัวรอดไปหลู่เฟิ่งหลางคิดได้กระทั่งว่าฮองเฮาต้องให้คนพาองค์ชายเจ็ดหลบหนีไปที่ต้าโจวแน่นอน เหตุผลแรกเป็นเพราะตอนนี้ต้าเยี่ยนและเทียนเฟิ่งต่างสนับสนุนองค์ชายสองมีเพียงต้าโจวเท่านั้นที่อยากสนับสนุนองค์ชายองค์อื่นขึ้นครองบัลลังก์ ประการต่อมาหากองค์ชายเจ็ดหนีไปที่ต้าโจวหากองค์ชายใหญ่ได้ขึ้นครองราชย์เขาต้องอยู่ร่วมกับต้าโจวอย่างสงบสุขแน่นอน โอรสของนางจะได้ใช้ชีวิตเป็นคนมั่งคั่งอยู่ที่ต้าโจวอย่างมีความสุข ทว่าหากองค์ชายสองได้ขึ้นครองราชย์และเปิดศึกกับต้าโจวโอรสของนางสามารถยืมกำลังทหารของต้าโจวบุกกลับไปแย่งชิงบัลลังก์คืนจากองค์ชายสองได้ เมื่อนั้นองค์ชายเจ็ดที่มีราชโองการของจักรพรรดิติงอีอยู่ในมือจะได้ขึ้นครองราชย์อย่างชอบธรรม เราติดกับแล้วหลู่เฟิ่งหลางจับรั้วเรือแน่นด้วยร่างที่สั่นเทา สายลับที่ไปรายงานใต้เท้าหลิวที่โรงเตี๊ยมอาจโดนฮองเฮาซื้อตัวให้มาหลอกพวกนางหรือไม่ฮองเฮาก็อาจรู้ฐานะของเขาแล้วจากนั้นหลอกใช้เขาเช่นเดียวกัน ฝ่ามือของหลู่เฟิ่งหลางชื้นไปด้วยเหงื่อนางประมาทศัตรูเกินไปเอง ตอนนั้นฝ่าบาทกำชับใต้เท้าหลิวแล้วว่าให้สนับสนุนองค์ชายใหญ่ต่อไป นางไม่ควรดึงองค์ชายเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักนิสัยของฮองเฮาจริงๆเดิมทีองค์ชายเจ็ดไม่มีโอกาสแย่งชิงบัลลังก์นั้นด้วยซ้ำต่อให้ฮองเฮาอยากให้โอรสขึ้นครองราชย์มากเพียงใดก็ต้องเป็นห่วงชีวิตของโอรสของตัวเองมากกว่าจนไม่กล้าลงมือทำสิ่งใดอยู่ดี ทว่านางกลับไปพบฮองเฮาในวังหลวง นางเป็นคนยื่นโอกาสและความกล้าให้ฮองเฮาเอง นางทำให้ทูตของต้าโจวทุกคนติดกับแผนของฮองเฮา ฮองเฮาของแคว้นตงอีไม่ได้เป็นเพียงสตรีอ่อนแอที่ไม่มีตระกูลฝ่ายมารดาคอยสนับสนุนเท่านั้นที่นางอยู่อย่างสงบมาหลายปีเป็นเพราะนางกำลังรอคอยโอกาสนี้อยู่ต่างหากหลู่เฟิ่งหลางเพิ่งตระหนักรู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดอย่างมหันต์เพียงใดทว่านางกลับรู้สึกนับถือฮองเฮาของตงอีอยู่ลึกๆที่ฮองเฮายังสามารถหาทางรอดให้บุตรชายของตัวได้ทั้งๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ข้าจะไปพบแม่ทัพของตงอีผู้นั้น หลู่เฟิ่งหลางกล่าวขึ้น เหตุใดต้องไปด้วย ฟ้านวีการขมวดคิ้วแน่น หากต้องไปก็ควรเป็นข้าที่ไป ฟ้านวีการรับปากหลู่หยวนเผิงไว้ว่าจะดูแลปกป้องหลู่เฟิ่งหลางให้ดี ข้ารู้ขอบเขตดี หลู่เฟิ่งหลางกล่าวเสียงหนักแน่น นางสั่งให้ฟ้ามีการรีบกลับไปยังต้าโจวจากนั้นนางจึงนั่งเรือลำเล็กมุ่งหน้าไปยังทิศที่เรือใหญ่สองลำจอดเผชิญหน้ากันอยู่ หานเฉิงอ๋องเห็นหลู่เฟิ่งหลางมาด้วยจึงประหลาดใจ เหตุใดใต้เท้าหลู่จึงมาที่นี่ หลู่เฟิ่งหลางทำความเคารพหานเฉิงอ๋องจากนั้นกล่าวขึ้น หานเฉิงอ๋องหากต้องการยุติสงครามครั้งนี้ หม่อมฉันจะเป็นต้องไปพบแม่ทัพตงอีด้วยตัวเองเพคะ เพราะเหตุใด หานเฉิงอ๋องไม่ได้ขัดขวางหลู่เฟิ่งหลางอย่างไร้เหตุผล พวกเราไม่ได้พาองค์ชายเจ็ดหนีกลับไปยังต้าโจวด้วยทว่าตงอีกลับคิดเช่นนั้นนี่คือเรื่องเข้าใจผิด หม่อมฉันต้องเป็นคนอธิบายเรื่องเข้าใจผิดนี้ให้แม่ทัพตงอีฟังด้วยตัวเองเพคะ หลู่เฟิ่งหลางกล่าว พวกเราจะปล่อยให้ขุนนางอ่อนแออย่างเจ้าไปอธิบายกับทหารแคว้นศัตรูคนเดียวได้อย่างใดอย่างมากก็แค่ทำสงครามเท่านั้น เฉิงหยวนจื้อกล่าว เฉิงหยวนจื้อไม่ได้ต้องการปกป้องหลู่เฟิ่งหลางเพียงเพราะนางเป็นสตรีทว่า เขาคิดว่าทหารอย่างพวกเขาไม่ควรหลบอยู่หลังขุนนางฝ่ายบัณฑิตเช่นนี้ ผมของหลู่เฟิ่งหลางถูกลมพัดจนยุ่งเหยิง นางกล่าวขึ้น ตอนนี้หากไม่ทำสงครามได้คือเรื่องดีที่สุดชาวประมงผู้บริสุทธิ์ยังอยู่ด้านหลังเรือของพวกเราจำนวนเรือของพวกเราน้อยกว่าเรือของฝ่ายนั้นมาก พวกเราต้องยอมรับว่าพวกเรากำลังเป็นตกเป็นรองศัตรูเจ้ากะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ